สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคย มื้อนี้พามาลกหญ้านะครับ มื้อนี้เฮ็ดเวียก สิพามารู้จักสมุนไพรอีกตัวหนึ่ง สมุนไพรที่คนมองข้าม ใช้ดีประโยชน์เยอะ ว่า นี่แหละครับ ผักเบี้ยไหญ่ สรรพคุณหลักๆมันคือบำรุงผิวพรรณ เฮ็ดให้หน้าเต่งตึงดูอ่อนวัย สรรพคุณหลายอย่างครับ หลักๆก็คือบำรุงผิวพรรณ มันมีคนเอาไปเฮ็ดเครื่องสำอางแล้ว สมุนไพรหลายอย่าง สรรพคุณหลายอย่าง กินสดก็ได้ ผัดก็ได้ ทำเมนูได้หลายอย่าง เห็นแล้วก็อย่าถอนถิ่มนะครับเด้อ นี่เกิด เกิดหลายเลย สิเก็บไว้ก็บ่ถอนถิ่มอันนี้ ตอนแต่หญ้า เต็มเลย แม่นเบิดเลยครับ